ใส่บาตรต้องได้ปลดเกิบเด้อท่านผู้ชมเด้อ ต้น กะคุณป้าเพิ่น ฝากทำบุญเนาะ บุญมาเฮ็ดบุญก็รู้สึกอิ่มบุญท่านผู้ชมเดี๋ยวสิได้อิ่มท้องเด้อเพราะว่าเพิ่นมีกินข้าวสามัคคีอีกคันยามบุญห่อข้าวแบบนี้เนาะจะมีอ่ากินข้าวสามัคคีเพราะว่าพระข้าวที่เฮามาเคนเด้ท่านผู้ชมครูบาเพิ่นฉันแล้วแล้วก็ออกตนญาติโยม อ่าพอออกไม่ออกก็ฉันต่อจังซี่เนาะ อืมเพิ่นถือกันว่าฉันข้าวอยู่วัดแล้วก็จะมีอายุมั่นขวัญยืนเพิ่นว่าเนาะ ไปเช้าเงินกีบเงินไทย เนาะ สบายดีสบายดีท่านผู้ชมเบิดทุกท่านเด้อ มื้อนี้บุญข้าวสลากเนาะน้องนาตื่นแต่เช้าเพื่อเอาผ้าขาวไปวัดสมภูเด้อท่านผู้ชมเด้อมีเอื้อยผู้หนึงเพิ่นแนะนำน้องนาว่าเคยไปแล้วบ่วัดสมภูเป็นวัดน้อยๆขี่เข้าไปทางหลักเจ็ดนี่อยู่บ้านหนองหูดิ่งเพิ่นว่าเนาะน้องนาก็เลยมีความสนใจแต่ว่าเพิ่นว่าทางยากได้ทางยากบ่เกี่ยวถ้าใจอยากไปทางยากส่ำใดก็ไปฮอดเนาะท่านผู้ชมเนาะน้องนาก็เลยว่าจะเอาพระเขาไปเคนวัดนี้เด้อเพื่ออุทิศส่วนบุญกุศลให้ผู้มีพระคุณผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเนาะอ่ะติดตามกันเดินทางไปนำกันท่านผู้ชมว่าน้องนาจะตามหาเจอบ่ วัดนี้รู้สึกว่าชื่อคุ้นๆอยู่เนาะท่านผู้ชมเนาะวัดสมภูอยู่บ้านหนองหูดิ่งว่าซั่นไป อ๋อนี่ ทางเขาวัดส้มผู้ หนองหูริเพิ่นเขียน ทางนี้เนาะ สองสาวนี่เพิ่นกะ กำลังไปคือกันเนาะ ทางก็จะเป็นกระตุดกระติดเด้อท่านผู้ชมเด้อ เป็นกระตุดกระติดฝนสื่อฝนนั่นเนาะ เป็นคมๆจังซี่ มันฝนตกนี่เมินเด้นี่เพิ่นเอิ้นว่าทางดินหัวโล้นแบบจังซี่เนาะ ครั้งแรกที่สิมาท่านผู้ชมเอ้ย วัดหนองหูริอาจจะขี่ขี่ตามสองสาวนี่ไปเนาะ ที่นี่บ้านเฮาก็ ใส่ศีลแต่งกายสุภาพ มัดผมบ่ให้ปล่ อยผมเนาะ เพิ่นว่าถ้าไผปล่อยผมจะเป็น อ่าเปรตว่าซั่น บ่ให้ปล่อยผมเด้อเกาผมเป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้ นี่น่าจะแม่นรถออกรถเข้าหลายๆนี่ จะเป็นวัดแบบห่างไกลความเจริญท่านผู้ชมนี่ นี่ตามสองคนนี้ไปเนาะ จะมีวัดเดียวในนี่เพิ่นว่า โอ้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  น้องนางก็ตื่นแต่เด้อแต่เช้าเพื่อมาทำบุญ อุทิศส่วนบุญกุศลให้ พ่อแล้วก็ลุงเนาะ ที่ ล่วงลับไปแล้วผู้มีพระคุณ ว่าจะเป็นแม่เฒ่าพ่อเฒ่าจั่งซี้ โอ้เพิ่นขอสามสาพู้นนี่ รถจั่งซี้ขอสามสาคือกันเด้อนี่ โอ้น่าจะแม่นนี่ท่านผู้ชมฮอดแล้ว คนก็หลายเด้อ นี่ จอดอยู่ไสน้อบัดนี้ ขอบใจสองเจ้านำทางมา <laughs> ตามกดรถเพิ่นมาท่านผู้ชมเอ้ย นี่ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังกะเกียม เพื่อสิเข้าพิธีเนาะบ่ทันไต่ธูปไต่เทียน จักหน่อยเพิ่นจะบอกไต่ธูปไต่เทียน ใส่บาตรบุญ ห่อข้าวสลาก บ้านท่านผู้ชมเฮ็ดคือกันบ่นี่ จะมีธูปมีเทียนมี พาข้าว อาหารคาว อาหารหวาน หมากส้มหมากหวานหมากไม้ น้ำส้มน้ำแดงจั่งซี้เนาะ ตอนนี้แขกก็ กำลังหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆเนาะ ตอนนี้น้องนางก็ซอกหาตั่งนั่งอยู่ท่านผู้ชมรู้สึกว่าเต็มเบิดแล้วเนาะ อันนี้ก็แม่นโรงทานท่านผู้ชมอันนี้ก็กินฟรีเด้อ เออเจ้าภาพโรงทานใจดีแท้
วางบ่คันบ่วาง
อ่า อ่า
โอ้แก้ว
เลย
มากับไผ
มาคนเดียว โอ้หม้องหม้องนี้มีหม้องว่างอยู่เนาะ
อืม
ข้างในบ่มีหม้องว่างนั่งอยู่นี่ก็ได้เพิ่นว่าท่านผู้ชม อืม
ใส่บาทแล้วก็จะเสีย
บรรยากาศรอบๆวัดชมพู่เด้อท่านผู้ชมเด้อก็จะเป็นแบบ อ่าธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์จั่งซี้เนาะวิวดีขนาด นี่ มีหมอกตกอีก เดินเพิ่นกว้าง เดี๋ยวน้องนาจะมานั่งอยู่นี่เนาะ ฟัง เทศน์อยู่นี่เด้อเพราะว่าหม้องในบ่ บ่มีอ่าหม้องนั่งและหม้องตั้งก็บ่มีหม้องนั่งเลยเนาะ บุญห่อข้าวแบบนี้ก็จะคนหลายเป็นพิเศษเด้อ
มันก็เขาท่านท่านเอาน้องมันก็ เอาน้องมัน
ไข่ปลา คั่วกบ ซี้น แจ่วเนาะ แต่แนวแซ่บแซ่บเลยข้าวเหนียวร้อนร้อน คั่วผักใส่เครื่องในไก่ ใส่บาตร ต้น ก็คุณป้าเพิ่น ฝากทำบุญเนาะ
สักยาวัคซีนนะ ไปเอาปีคิวไปพอแล้ว ย่างกายจะ
สาธุสาธุเอาบุญนำกันเด้อ
โอ้บ่มีจังไดมันความสัตย์ซื่อซื่อเลยถูก มันจะเลย
ก็จะยัง
สินค้าการผลิตภัณฑ์
เนี่ย
สิงคโปร์ที่ว่า
ได้ไปยังแพ้
เอกสารหลอดนะเขาสินค้า
เดี๋ยวมันโดดอะค่ะ
เขาย่อดี
เอา
ตะกี้ว่าหยอกครับต้องยก เราเห็นจบต่างประเทศแล้วเป็นประธานประเทศแต่เสร็จแล้วเฮ็ดจังบ่
จะใส่ของนะคะ
เกี่ยวกับตัวมา เรื่องเมื่อแจ้งสั่งมาก็ถูกมาก แต่ผมสนใจจากส่วนตัวเองเขา ก็ไป ได้เจอสามเดือนมาได้เงิน
ตอนนี้ก็ฮอดขั้นตอนใส่บาตรแล้วเนาะ ใส่บาตรต้องได้ปลดเกิบเด้อท่านผู้ชมเด้อ ปลดเกิบก่อนเนาะ แล้วก็จะต่อคิวเนาะ ใส่บาตรก็ อยู่พุ่นเด้อหม้องคนหลายๆต่อคิวกันไปเด้อคิวยาวเลยตอนนี้
ใช่คนมานำเจ้าใช่
ใส่บาตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ หยาดน้ำเพื่ออุทิศส่วนบุญกุศลให้ อ่าญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนมิตรสหายก็แล้วแต่ว่าเฮาสิเอ่ยชื่อไผเนาะ ให้ไผก็เว้าออกไปเลยทำอิฐก็ หยาดน้ำลงแล้วก็ ท่องนะโมสามจบเนาะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามเทื่อแล้วก็ อ่าเอ่ยชื่อตัวเองผู้ที่ทำบุญเนาะแล้วก็อ่าอยากอุทิศส่วนบุญกุศลที่เฮ็ดมื้อนี้วันนี้ให้ไผก็เอ่ยชื่อผู้นั้นไปเลยเนาะอ่ะมาหยาดน้ำเด้อบัดนี้เด้ออ่ะบ้านเฮากะแบบนี้แหละท่านผู้ชมนี่คนเพิ่นก็มีข้าวปลาของหวานอ่าหมากไม้ขนมข้าวต้มข้าวหมากกอกยาเขียนชื่อเขียนเสียงบางคนเพิ่นก็เว้าเอาบางคนเพิ่นก็เขียนเอาบางคนเพิ่นก็ห่อใส่ใบตองแบบนี้ใส่โฟมใส่ถ้วยก็แล้วแต่เนาะนี่แหละบุญห่อข้าวสลากท่านผู้ชมเอ้ยเอานี่น้องนาลืมเอาใส่ผ้าขาวเนาะอุป่าหน่อยท่านผู้ชมน่าจะเอามาวางไว้เนาะวางไว้ขนมแดขนมข้าวเดียวขนมเอลเซ่กับขนมน้องนามักเด้อเพิ่นว่าถ้าไผมักหยังใส่อันนั้นก็สิได้กินอันนั้นเพิ่นว่าอ่าเฮ็ดจั่งใดได้จั่งซั้นเนาะท่านผู้ชมเนาะอ้าวอันนี้ก็ใบโพธิ์ใส่เข้าไปอ่าเอ่ยชื่อเนาะให้ไผก็หยาดน้ำให้เลยเจ้าแม่ธรณีมาเป็นสักขีพยานมื้อนี้วันนี้ข้าน้อยชื่อหน้ามาเฮ็ดบุญเพื่ออุทิศส่วนบุญกุศลให้อ่าพ่อเขียวก็คือพ่อของอ่าข้าพเจ้าเองเนาะพ่อเขียวหรือว่าพ่อวาสนาแล้วก็คุณบุญชูลุงสู้กับลุงอ่าลุงของนาเองเด้อเป็นสามีของคุณป้าผู้สมัยอยู่เขาขันเนาะอ่ะหยาดน้ำไปบาดนี้ให้ไผแด่เฮาอยากให้ไผบ่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องอ่าหมู่เพื่อนที่ล่วงลับไปแล้วเฮาอยากให้ไผหรือว่าอืมอ่าผีบ่มีญาติอ่าผีเปรตผีหยังเฮาก็เว้าไปเลยเนาะเฮาอยากให้ไผแด่อ่ะบางคนเพิ่นก็จะใส่เงินแบบนี้อืมเงินใส่เงินนี่อ่าหยาดน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ว่ามารับเอาเด้อชื่อผู้นั้นผู้นี้ให้ไผก็นั่นเลยไต่ธูปไต่เทียนก่อนเด้อบัดนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อบ้านเฮาก็จะขาดบ่ได้ก็คือธูปเทียนเด้อเพื่อสื่อถึงผู้ที่ล่วงลับไปแล้วผู้ที่เฮาอยากให้เพิ่นเอิ้นเพิ่นมาเอาเนาะอ่ะไต่เทียนหยาดน้ำก่อนบาดนี้เพิ่นว่าลืมจงขนมมาสั่นเอาน้ำปั่นให้เด้อปั่นให้ขนมเอลซี่อันหนึ่ง
นำ
นำสู่จะเอาบุญนำกัน
เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะให้ออกต้นนี้เฮาไปยายเนาะ
โดยสาธุ
เฮ็ดเวียกเฮ็ดการกูฮักกูหอมจ้ะ
เออเพื่อ
โดยสาธุ
นำละลูกมา ส่วนบุญส่วนกุศลส่วนอุทิศส่วนกุศลผลเฮ็ดทำในมื้อนี้
โอ้แม่มีข้าวมีนั่นเนาะ ข้าวสลากเนาะแม่เนาะเพิ่นเอิ้นเนาะ ข้าวสลากท่านผู้ชมนี่เขาจะปิดใบ
ไปถึงญาติพี่น้องญาติโกโหติกา
โพใบไม้ห้องคือกันกับน้องนาเนาะ
ที่ได้ล่วงลับไปสู่ปรโลกเพิ่นแล้วเนาะ
โดย จะห้องก่อนเด้
เออเพื่อ
อเพื่อบ่ให้
ถ้าตกทุกข์ให้เพิ่นได้หลุดพ้นจากทุกข์เนาะถ้าว่าเพิ่นสุขให้เพิ่นยิ่งๆขึ้นไป
อ่าบ่โสกปรกเนาะเพิ่นว่าเนาะต้องมีใบไม้ห้องจั่งซี้หรือว่าใบตอง
เนาะเมื่อเพิ่นได้รับสุขแล้วเพิ่นจะค่อยหน้าหันตา
บ่ให้เอาลงพื้นเด้อท่านผู้ชมเด้อ
มาอำนวยพรส่วนบุญส่วนกุศลไป อ่าขอโกโมทนาน้ำตาข้าไม่ออกมูลพร้อมด้วยครอบครัวเนาะอุปโมทนาเศร้าพันเกียรติสาธุขอ้โกโมทนาเด้อโยมแม่เด้อ
ใส่ไม้มาห้องมาชมมา หยาดน้ำ เด อ มาหับเอาเด้อมาหับเอาเด้อให้ฮอดให้ถึง
ต่อมาโยมแม่หยังเนาะ
หับแล้วก็
โยมแม่ทองเด้อพร้อมด้วยครอบครัวอุปโมทนาปัจจัยเศร้าพันกีบด้วยความเจริญเด้อแม่เด้อ
ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปถ้าตกทุกข์ได้ยากก็ขอให้พ้นจากทุกข์เด้อ
ลูกพอไปใส่แล้วคือบ่เห็น
อ่ามาหับเอาเด้อมาหับเอาเด้อมาหับเอาเด้อ
บ่โอ้ย ลูกชายเลี้ยวหาอยู่คนเด้เห็นนางข้างลูกชายจะคอยอยู่โอ้ยบ่เห็นนี่
กินแซ่บๆขนมข้าวต้ม ข้าวเหนียว
เลี้ยวหาอยู่ไปนั่งอยู่ไส
อุปลา
วะ
อ่าเฮ็ดพาข้าวแด่ มีซี้น มีผัก มี อั่วกบ มีไข่ปลา อ่า มีแจ่ว หับเอาเด้อกินแซ่บๆกินแซ่บแล้วก็ ให้ อ่าค้ำคูณเบิ่งแยงลูกหลาน อืมอยู่ดีมีแรงครอบครัวชุ่มเย็น มีความสุขเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ อ่ะ มาหับเอาแซ่บๆแซ
พอออกแน่นอน่นี่เนาะ
บๆหับเอาแล้วเกิดดีถึงสุข
อ่าต่อมาเป็นศรัทธาครอบครัวพอออกโย ไม่ออกน้อยเนาะเออต้นกระพึกหนึ่งต้นสาธุขอโปรโมทนาเด้อครอบครัวพอออกโยเด้อมีแต่ความสุขความเจริญ เออ เออต่อมาตั้งสาหุงค่ำ ก็ลงเด้
ใส่บาตรใส่น้ำอุทิศส่วนบุญกุศลให้ผู้ที่มีพระคุณผู้ที่ล่วงลับไปแล้วแล้วก็
อ เออเอาตัวนี้เอาขึ้นไปเก่งบ่เนาะเก่งเก่งขึ้น
ให้
อ่าออกต้นยาโยมเนาะเข้ามาหัวพระเขาสมาธิขี้เนาะโยมแม่เด้อ
ผีเปรตบ่มีญาติหยังแด่เนาะ ก็ เพิ่นได้รับแล้วท่านผู้ชม
โอ้แม่ใหญ่นั่งข่อยงามเป็นพิเศษได้โยมแม่ข่อยวันนี้โอ้ยเนาะ
ก็เทียนรับเบิดแล้วเนาะ สงสัยมารับแล้วก็
เออ
ขอให้ครอบครัวขาน้อยชุ่มเย็นถ้าได้รับแล้วเนาะ
โดนๆจึงเห็นเทือโยมแม่ข่อย
อ่า เจริญเจริญรุ่งเรืองขึ้นไป
ก็ยังงามคือเก่าเอาลงเอาลงผู้ออกเอาลง
นะ มื้อนี้มาทำบุญมาเฮ็ดบุญก็รู้สึกอิ่มบุญท่านผู้ชมเดี๋ยวสิได้อิ่มท้องเด้อเพราะว่าเพิ่นมีกินข้าวสามัคคีอีกคันยามบุญห่อข้าวแบบนี้เนาะ
เออ ผู้ออกแน่เนาะ อ่าพอออกต่างอุปโมทนาเป็นปัจจัยหาสิบพันกีบสาธุเนาะแต่ความสุขความเจริญเด้อพอออกของเด้อ
จะมี อ่ากินข้าวสามัคคีเพราะว่าพาข้าวที่เฮามาเคนเด้ท่านผู้ชม
เออซื้อได้ขายมาพันไปแล้วจะได้ว่าเป็นหาพันไปแล้ว
ครูบาเพิ่นฉันแล้วแล้วก็ออกตนญาติโยม
อย่าได้ขาดเงินล่างความหากาลังก็ยังเป็นอยู่คือเก่า
อ่าพ่อออกแม่ออกก็ ฉันต่อจั่งซี้เนาะ
เออ
อืมเพิ่นถือกันว่าฉันข้าวอยู่วัดแล้วก็จะมีอายุมั่นขวัญยืนเพิ่นว่าเนาะ
สั่งใส่กินได้เด้อวันนี้เด้
อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศ
อเออ
อ่ากินข้าวสามัคคีนำกันท่านผู้ชมฮีตของประเพณี
ครูบาอาจารย์เฮาสั่นแล้วกินแล้ว
ลาวบ้านเฮาเนาะ
เออตอนนี้
อ่าบุญห่อข้าวสลากเนาะอ่ะ
เออ
ให้
พระเขาไว้เนาะเอ
ออกตนญาติโยมฉันต่อเนาะ
อ
บรรยากาศกินข้าวสามัคคีท่านผู้ชม
อ่า ย่อลงพอกย่อลง เออติดข่าวกาวลงเลยเออ กินข้าวสามัคคี เป็นอาหารแห้งจึงเก็บออกให้เพิ่นเคียนเพิ่นเลย
ปิ้งไก่ปิ้งซี้นข้าวเหนียว
เนาะ โดย
ตำบักหุ่งจังซี่ท่านผู้ชม <laughs>
อ่าต่อมาแม่นครอบครัว
เพิ่นก็จะมีนั่งใส่บาตรอยู่ดอกแด
ศรัทธาโยมพอแสงจันทร์สาธุขออุปโมทนาหนึ่งแสนกีบสาธุขออุปโมทนาเด้อโยมพอเด้อโยมพอแสงจันทร์เนาะ
แต่ว่า อ่าพี่น้องเฮาก็เมื่อเบิดแล้วเนาะ ไผที่บ่ทันเมื่อก็ช่วยวัด
เออมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพอเด้ออายุมั่นขวัญยืน
อ่าเก็บกวาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยพับให้เพิ่นเนาะ <laughs> เพิ่นถือกันว่าปัดกวาดวัดชาติหน้าก็สิได้งาม
ความสุขให้มีแต่แก่อีพอความสุขความเจริญ เอออยู่ดีมีไส้ กินข้าวก็จะพอเด้อ
สร้างความดีความงามชาติหน้าก็สิได้งามเพิ่นว่าซั่นเนาะ
กินข้าวน้ำลูกน้ำหลานจังนัว เออ อาออกต้นญาโยมเฮาขอเชิญรับประทานอาหารเด้อกินข้าวสามัคคี
เด้ครูบาอาจารย์เพิ่นก็เชิญประกาศหาประทานอาหารกินข้าวสามัคคีเนาะ เด้ จะมีทางนอกทางใน มีข้าวปุ้น ข้าวปลา
ศรัทธามีออกน้อยเนาะขออุปโมทนาเด้อศรัทธามีออกน้อยอุปโมทนาเป็นปัจจัยห้าสิบพันกีบ
ต้ม เป็นต้มเป็นอาหารแห้ง ถั่วหยังก็มีเนาะ
อ่ามีแต่ความสุขความเจริญเด้อซื้อได้ขายมัน หาเงินให้ได้น้องหาทองให้ได้เข่าเด้อ เออ
โดย ไปเช้าเงินกีบเงินไทย ใส่บาตรหยาดน้ำรับพรเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะ อ่า มากินข้าวปุ้นเด้อโฮงทาน ใจดีใจบุญมาเฮ็ดข้าวปุ้นให้ อ่าพี่น้องกินฟรีเนาะผู้ที่มาร่วม งานบุญห่อข้าวสลาก นี่ฟรีเลยข้าวปุ้นเนาะ เป็นที่เยี่ยมหอยเด้อท่านผู้ชมเด้อใครมาคลิปทำบุญแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์บ๊ายบายสบายดี